เรื่องย่อละคร ทองประกายแสด อี พี ที่ ห้า ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ใบเฟิร์นหวังสูง มีชีวิตสไตล์คุณนาย โดนหมวยแม่ผัวเบรกเอียด รักเอียงเจอต่อ เมื่อรักเก่าตายจากไปไม่นาน นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ ทองดี ผู้เกลียดคำว่าประหยัดขึ้นสมองในละคร ทองประกายแสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ตาวาวมือไว คว้าที่เกาะใหม่ เป็นหนุ่มซื่อมาดไก่อ่อน เอียงสิทธาสุภานุชาติ หรือวีรชัย ลูกชายเจ้าของห้องเช่าและตลาดสดฐานะดีเบอร์นี้ สาวใบเฟิร์นฉวยโอกาสพลีกายถวายใจทำแต้มสุดฤทธิ์ เพราะอยากถีบตัวเองให้หลุดจากชีวิตจนตรอก หวังว่าชีวิตจะสุขสบายแบบฉบับคุณนาย แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อต้องฝ่าด่านแม่ผัวจอมวงการอย่าง หมวยสุภาพรคำนวณศิลป์หรือวันนา ที่พร้อมตั้งป้อมโจมตี หวังเขี่ยใบเฟิร์นให้กระเด็นออกจากชีวิตของเอียง เรียกได้ว่าศึกครั้งนี้ยิ่งกว่ามวยถูกคู่ เมื่อแม่ผัวจอมวางแผนปะทะสะใภ้สายแซบที่ทั้งแสบทั้งซ่า ว่าแต่จะผ่านด่านแม่ผัวว่ายากแล้ว ด่านลูกชาย ถึงจะดูทรงหัวอ่อน แต่บทจะหึงโหด ก็ดูทรงจะรับมือได้ไม่ง่าย งานนี้ใบเฟิร์นจะมีไม้เด็ดจัดการกับเรื่องวุ่นๆได้อย่างไร บอกเลยหนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง ตามลุ้นกันได้ในละครทองประกายแสด อี พี ที่ ห้า ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด